สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนภาษาพาทีในบทที่ สิบสอง เรื่องวันสงกรานต์กันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปทำความรู้จักกับคำศัพท์ที่ใช้ในบทที่ สิบสอง ในหัวข้อรู้จักคำนำเรื่องไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สรงน้ำพระ พระสงฆ์ ทำบุญเลี้ยงพระ พระเจดีย์ทราย กราบขอพร หมอบ กะละมัง กะพริบ สาดน้ำวันสงกรานต์ นี่เป็นส่วนหนึ่งของรู้จักคำนำเรื่องบทที่ สิบสอง วันสงกรานต์นะคะเด็กๆ มาดูการบ้านของวันนี้กันค่ะ การบ้านวันนี้ให้เด็กๆเลือกคำที่เด็กๆชอบมาทั้งหมด สี่คำ แล้วเขียนคำศัพท์เหล่านั้นพร้อมวาดรูปประกอบลงในกระดาษรายงาน หรือกระดาษ เอ สี่ ตั้งใจทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ